ไม่ว่าครูจะทำสินค้าอะไรออกมาทุกคน คุณดูนะครูเป็นคนที่มีจุดยืนอยากทำยาสีฟันมากเพราะเราเจอปัญหาคนที่ มีหินปูนเยอะแล้วกลิ่นปากแรงมากทุกคน คือแบบนะ เราอยากจบปัญหานี้ให้กับคนเยอะๆหลายคนอาจจะแบบว่าเดินเข้าโรงงานแล้วไปผลิตเลย แต่สำหรับครูไม่ใช่ครูจะไม่เอาสารตั้งต้นของโรงงานเลย ครูจะเป็นคนคิดค้นทุกอย่างแล้วถือเข้าไป นะคะเพื่อที่จะไม่ให้ใครก๊อปปี้ได้ ทุกคนแล้วทุกครั้งก่อนผลิตครูทำสัญญาเลย นะคะครูทำสัญญาเลยถ้าโรงงานนี้ผลิตนะคะโดยใช้สารตั้งต้นของครูเมื่อไหร่ครูฟ้อง นี่คือเรื่องจริงค่ะ อย่างยาสีฟันใช้แค่เท่าเม็ดถั่วเขียวใช้ได้นานมากนะคะเท่าเม็ดถั่วเขียวแล้วถ้าเกิดว่าใครมีหินปูนเยอะแปรง2รอบเช้า2รอบก่อนนอน2รอบแล้วมาดูกันค่ะนะคะหมดหลอด2หลอดว่าหินปูนเราอ่ะจะร่วงไหมจะลดน้อยลงไหมแล้วมาดูกันว่ากลิ่นปากอ่ะตื่นขึ้นมาเทสเลยว่าอ้าวน้ำลายไม่บูดใครที่มีปัญหาเรื่องฟันเรื่องเสียวฟัน ทุกคนเสียวฟันนี่อันตรายนะเพราะว่ามันล้นเหงือกมันล้นไปถึงเหงือกข้างล่างหรือใครที่ใช้รากฟันเทียมแนะนำเลยอยากแนะนำเพราะเขาจะรักษารากฟันเทียมเขาจะไม่ทำให้คุณเสียวฟันเขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกกินน้ำเย็นแล้วเสียวฟันเขาจะไปเคลือบตรงไหนที่มันเสียวฟันตรงไหนที่มันโดนรากเพราะฉะนั้นลองเปิดใจเถอะค่ะ แบบไม่รู้จะพูดคำไหนเนาะว่ามันต่างกันนะระหว่างสารสกัดกับของแท้กับสมุนไพรแท้มันต่างกันนะคะมันต่างกันมากเวลาหลายคนเนาะไปเห็นโอ้ยาสีฟันอันนั้นถูกโอ้ยก้อนสมุนไพรเหมือนกันเลยอย่างถูกคุณอย่าตัดสินเราที่แพงหรือถูก คุณต้องดูที่ผลลัพธ์ของเรานะคะว่าเราอ่ะ คือไม่มีใครอยากทำของแพงหรอกทุกคนเขาก็อยากทำให้ทุกคนได้ใช้ของราคาถูกกันทั้งนั้นแหละ แต่เราก็ต้องดูด้วยว่าต้นทุนเราแพงนะคะต้นทุนเราแพงมาก เพราะฉะนั้นต้นทุนแพงมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากเราใช้ของจริงนะคะมันเกิดจากเราใช้ของจริงๆให้คุณได้ใช้เราไม่ได้ซื้อสารสกัดมาผสมผสมผสมให้คุณได้ใช้เพราะของเรานะกลัวคอแล้วกลืนได้เพราะเรามี กระชายขาวช่วยในเรื่องของคนที่ระคายคอนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นของจริงมันจะแพงทุกคนมันไม่ได้แบบเฮ้ยฉันซื้อสารสกัดมาสารสกัดตัวนั้นสารสกัดตัวนี้สารสกัดตัวนู้นเอามาผสมเทรวมกันใส่สารบางอย่างคนคนคนให้เข้ากันเราไปให้ใช้ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ครูแน่นอน เพราะถ้าแบบนั้นไปโรงงานไหนก็ได้ไม่ต้องเอาโรงงานที่มีมาตรฐานระดับโลกค่ะอันไหนก็ได้แต่สำหรับครูผลิตที่ไหนต้องมาตรฐานมาอันดับหนึ่งแฟนของต้อย เป็นทั้งฟันผุและมีกลิ่นปากหินปูนมีเยอะมากขูดมาใช้ของนพเก้า หลอดที่สองหินปูนหลุดน้ำลายไม่บูดไม่มีกลิ่นฟันผุแล้วค่ะชอบมากขอบคุณมากนะคะโอ้ยสุดยอดผลลัพธ์ตอนนี้สุทั้งแปรงทั้งกินเลยค่ะยาสีฟันลมหายใจสดชื่นเยี่ยมมากนะคะ นี่คือผลลัพธ์นี่คือผลลัพธ์ที่คนที่ได้กินได้ใช้ได้ซื้อกลับมาซื้อซ้ำกลับมาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนนี่คือสิ่งที่แบบเอามาให้ดูเนาะเผื่อใครอยากลองใช้ยาสีฟันหรือเผื่อใครอยากลองใช้ก้อนสมุนไพรหรือสบู่นะคะเราใช้ของแท้มาให้คุณ